อ่าสวัสดีเด็กๆนะคะ กลับมาเจอกับมิสแอนอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมิสแอนได้สอนเกี่ยวกับราษฎรในสมัยสุโขทัยนะคะ แล้วก็การสูญเสียอำนาจของสุโขทัยไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะมิสแอนจะสอนเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจนะคะ เราจะมาดูว่าเศรษฐกิจของสมัยสุโขทัยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ด้านเศรษฐกิจนะคะ อย่างแรกเลยการเกษตรอาชีพหลักของประชาชนในสมัยสุโขทัยนะคะ คือเกษตรกรรมแบบพึ่งตนเอง พืชหลักที่ปลูกก็คือข้าวนะคะ พืชอื่นๆนะคะก็จะเป็นมะม่วงนะคะะเดี๋ยวมีจะให้ดูนะคะ มะม่วง มะพร้าว มะขาม ตาล หมากพลูนะคะ มีตลาดสำหรับนำสินค้ามาขายเรียกว่าประสานนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่ามะกันนะคะ เด็กๆ ในสมัยสุโขทัยเนี่ยเรียกผลไม้หรือลูกไม้ว่าหมากนะคะ อย่างเช่นมะม่วงก็จะเป็นหมากม่วง มะพร้าวก็จะเป็นหมากพร้าวนะคะ มะขามก็จะเป็นหมากผะหมากขามนั่นเองอ่าส่วนตลาดประสานเนี่ยเป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ เป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ทั้งของชาวเมืองสุโขทัยและชาวเมืองใกล้เคียงนะคะ ปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองสุโขทัยนะคะ มีลักษณะเป็นลานกว้างๆเหมาะสำหรับเป็นที่ชุมนุมซื้อขายของผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองนะคะอ่าอันนี้คือเรียกว่าตลาดปราสาทนะคะอ่าแล้วก็การค้านะคะ การค้าของสุโขทัยนะคะ มีทั้งการค้าภายในและก็การค้ากับดินแดนภายนอกนะคะ การค้าภายในเนี่ยเป็นการค้าขายเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะ อย่างเช่น เครื่องถ้วยชาม ผ้า เครื่องจักสานมีดนะคะ ส่วนการค้าภายนอกเนี่ยแบ่งเป็นการค้ากับดินแดนต่างๆนะคะ บนพื้นแผ่นดินไทยนะคะ และการค้ากับต่างประเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูการค้าภายนอกนะคะ การค้าภายนอกเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากต่อเศรษฐกิจของสุโขทัยนะคะ เพราะว่าสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทางการค้ามาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วนะคะ หัวเมืองต่างๆของสุโขทัยนะคะ อยู่บนเส้นทางบริเวณแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำปิง และแม่น้ำป่าสักนะคะ ซึ่งสะดวกในการติดต่อกับเมืองรอบๆนะคะ อย่างเช่น ทางเหนือเนี่ยมีเส้นทางติดต่อจนถึงลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ ทางตะวันตกมีเส้นทางจากสุโขทัยไปทางตะวันตกนะคะ ผ่านเมืองตากไปออกยังเมืองมอตมะของมอญนะคะ ซึ่งเป็นเมือง ท่าสู่ทะเลอันดามันนะคะ แล้วก็อ่าวเบงกอลนั่นเอง และอินเดียตอนใต้ ในทางใต้เนี่ยมีเส้นทางผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาและติดต่อไปจนถึงนครศรีธรรมราชนะคะ การตั้งอยู่ในเส้นทางการค้าทำให้การติดต่อค้าขายกับดินแดนภายนอกเนี่ยมีความสะดวกขึ้น ทางการได้ส่งส่งเสริมการค้านะคะ ให้สะดวกยิ่งขึ้นด้วยการอนุอนุญาตให้ค้าขายอย่างเสรีและยกเว้นการเก็บจังกอบนะคะ หรือภาษีผ่านด่าน จังกอบนะคะเป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ที่นำสิ่งของเข้ามาจำหน่ายนะคะ ในการจัดเก็บจังกอบเนี่ยรัฐจะตั้งเป็นสถานที่คอยกักเก็บในสถานที่นะคะ อย่างเช่นทางบกเนี่ยก็จะตั้งอยู่ปากทางหรือทางที่จะเข้าเมือง แต่ถ้าเป็นทางน้ำนะคะ ก็จะตั้งอยู่ใกล้ท่าแม่น้ำหรือเป็นทางร่วมสายน้ำนะคะ อ่ะ แล้วก็ทำให้มีพ่อค้าต่างถิ่นนะคะ เข้ามาติดต่อค้าขายมาก ดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า เมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางเพื่องจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขาย ใครจะไข้ค้าช้างค้า ใครจะไข้ค้าม้าค้า ใครจะไข้ค้าเงินค้าทองค้านะคะ อ่า คำแปลนะคะก็คือในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ เจ้าเมืองไม่เก็บภาษีผ่านด่าน ประชาชนเดินทางไปค้าขายได้อย่างสะดวกนะคะ สามารถจูงวัวจูงม้าไปขาย ค้าช้างค้าม้าค้าแร่เงิน ค้าแร่ทองได้ตามอิสระนะคะ อันนี้คือการค้ากับ ภายนอกนะคะ เรามาดูการค้ากับต่างประเทศบ้าง การค้ากับต่างประเทศนะคะ การค้าขายทางทะเลนะคะ ระหว่างไทยกับต่างชาติเนี่ยมีตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะคะ โดยมีชาวจีน อินเดียและอาหรับเดินทางเข้ามาค้าขาย และมีการ ค้ารูปแบบใหม่เกิดขึ้นในสมัยนี้นะคะ ก็คือการค้าภายใต้ระบบบรรณาการระหว่างไทยกับจีน พ่อค้าจีนนะคะนำผ้าไหมเครื่องถ้วยชามมาขายและซื้อสินค้าพื้นเมืองเช่นของป่าและสินค้าที่สุโขทัยเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะนำมาขายอย่างเช่นสินค้าอาหรับ นอกจากนี้สุโขทัยยังได้ผลิตเครื่องปั้นดินเผาเรียกว่าเครื่องสังคโลกนะคะ ทั้งเพื่อขายในราชอาณาจักรและได้ส่งไปขายยังรัฐใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่นมาลายู อินเดียลังกามอญนะคะ การค้ากับต่างประเทศในสมัยสุโขทัยเนี่ยมันไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นการดำเนินการโดยราชสำนักหรือเอกชนนะคะ แต่สมัยอยุธยานะคะ การค้ากับต่างประเทศเป็นการค้าผูกขาดของราชสำนักนั่นเอง อ่า อันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการค้าภายนอกกับการค้ากับต่างประเทศไปแล้วนะคะ อ่า เด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ